ครับทุกคน ป๊าด ปื้ย ปื้ย พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เจ้าเห็นปลาบ่ หมู่เจ้าเห็นปลาบ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง เห็นบ่ พุ้นน่ะ เอ้ย ปื้ย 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 ปลา ปลาขาว อันนี้เขาเรียกปลาขาวอะไรพ่อใหญ่ ปลาอะไรนะ ปลาขี้ขม พ่อใหญ่ว่าปลาขี้ขมว่าซั่น อันเพิ่นพากันมา ป๊าด พี่น้อง อันโตปะโลปะเลอยู่ มึงดูพุ้นน่ะ มีแต่โตงามมา มาโลละ 150 ครับ ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อ โล 150 คนพูดเอา 50 บาท <laughs> คนพูดเอา 50 บาทนะครับ คนวิทย์เอาไป 100 ป๊าด หัวสบลบอยู่ ยายแหล่เก็บเอาค่ะแม่ ยายแหล่อยู่หน้าเจ้าน่ะนะ เป้ย พี่น้อง เป้ย ตอนนี้เราก็จะกำลังจัดสถานที่อยู่นะครับ เพราะว่าน้ำมันไหล น้ำมันไหลขึ้นมา ป๊าด เป็นไง โอ้ย ปลานิลใหญ่มุดขี้ตมแล้ว น้ำมันไหล ดูปลานะครับ ปลาจะขาวเปลือเปเลอยู่ ปลาจะขาวเปลือเปเลอยู่นะ ปื๊ด เจ๊แหละ ใช่ มันจะเต้นออกนะ เห็นไหม มันเต้นออกนะ
น้ำมันเก็บ โอ้ น้ำมันเก็บก่อน โอ้ น้ำมันลงก่อน
โอ้ย โอ้ย ปลาดุก ปลาดุกยาย ปลาดุกหรือปลาอะไรน่ะ ปลากดเหรอ โอเค หลายหลายพี่น้อง เอา พ้อกันคลิปใหม่ เสียบธงบ้านข่อยตัวนั่นนะ พี่น้องเห็นบ่ ปลาเสียบธงนั่น ปลาเสียบธง
ป๊าด เบิ่งแน่
ป๊าด
โอ้ย ปลากดลายเสตะนุ่น ปลากดแน่นี่
โอ้ นั่นล่ะ อันแนวอันหน้ามักหำ เอาไว้ให้ใหญ่เด้อ นี่ครับ เบิ่งดูพี่น้อง ป๊าด มีแต่ปลาอ้อยต้อย <laughs> หนุ่มสาว หนุ่มสาวมาวิดน้ำกันนะครับ เอา บึดจำบึดจำบึดจำบึด ปือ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  ยายมันสิล้มคุบขี้ตมได้ล่ะ ยายลูกเจ้านั่น มันสิล้มคุบขี้ตมได้นั่น ยาย
เออ นั่นแหละ มันอยู่นั่นแหละ
ป๊าด พี่น้อง เป็นตาแซ่บ เอาไปหมกหม้อ
ตัวนี้ นี่ นี่ พวกนี้ตัวนี้ นี่
อันนี้มันเป็นตามคลองนะครับทุกคน ก็คือจะเป็นคลอง ก็คือไม่มีของใครหรอก แต่ว่าช่วงหน้าแล้งใครว่างก็มากันอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็ทำมาหากินกันไปอย่างเงี้ยครับผม มันก็จะเป็นคลองนะ คือน้ำมันแห้ง น้ำมันขอด มันก็ปลามันก็จะเยอะ เออ นะ โอเคทุกคน เนี่ยเห็นไหม โอ้ย ยาย มีแต่ปลากด เอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้อง พุ้น ระวังมันปักขาเด้อ นี่ครับพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า
เดี๋ยว
ปาดยาย รถข่อยบ่ทันเต็ม รถข่อยมีหม่องใส่หลายอยู่
เรื่องของเจ้าตัวนั้นรถเจ้า
รถข่อยหลายอยู่ พี่น้อง หำ อันนี้ปลาค่อบ่ นี่
ปลาค่อ
ปลาช่อนหรือปลาดุกอะ ปาด พี่น้อง คนละสะออน มาเด้อ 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 ลอยอุ้งลุงอิงลิงอยู่ เออ บัดนี้บ่อนี้จะสบายนะ ปล่อยน้ำลงเลย เนี่ย บ่อน้อยๆ นี่พี่น้อง ปล่อยน้ำลงเลย อุ้ย ปลากระเดิด ปลากระดี
ปลาตะเพียนนะ ลอยหัว
ใช่ ใช่ หลายตัวเลย ยาย นี่ไงหอยไอ้เนี่ย
มาห้าม มันมีหยังอยู่ในนี่
หำอยู่ดากเนี่ย เนี่ย
เก็บไปก็คือถึงไว้
เนี่ย ปลากดเห็นไหม ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ มื้อข่อยสิแกง ข่อยแกงหน่อไม้ส้ม จะมีหน่อไม้ส้มบ่ จะเอาบ่
มีอยู่บ่ทันเฮ็ด
<laughs> แต่จะมีกะแกงเพียข่อยได้สั่น ข่อยกินบ่หลายดอก
ปาดต้มลงไปหั่นนะ อย่านะ
โอ้ย อย่าเด้อ ข่อยขับรถ มื้อนี้ข่อยแบบมาแบบว่าฟิล
ดูนี่ ไปสุดนี่บ่
เอ้ย ใช่ มันขึ้นแล้วน่ะ ดูสิครับ มันขึ้น โอ้ย ตัวซ้ำ แต่น้อยกว่าตัวเมื่อกี้หรอก
มันห่อนเลย มันห่อนเลย มันก็อันนี้แล้ว มันก็
เอา กูไปจับปลาค่อ จับมาที่ละหัน
ปลาช่อนอยู่ไหน
ตอนนี้แม่งนี่หั่นน่ะ
โอ้ย หลบ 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 หลบ
ปลาค่อนอนอยู่ จะมาจับ
แล้วปลาค่อจับแล้วปะ
มันนอน
โอ้ย ปลาน่ะมันงอมแล้ว
นั่นไง อยู่ต่อหน้าเจ้าเลยไหม คือไปจับอันนั้น
อันนี้ปลากด
ก็จับไปสิ
ปลาช่อนนี่หามันจับไปแล้วมั้ง
ปรากฏว่า
เออ หามันจับไปแล้วบ่ปลากด
บ่ มัน
อุ้ย
ปลาช่อนน่ะนะ
ปลากาต้องหำนั่น
แล้วมันอยู่ไสละบาดนี่
อยู่ในโคลนนั่นน่ะ เจ้าเหยียบอยู่บ่
บ่ นั่น
ฮะ โอ้ย ยายอันปิ้งแหม ใส่เกลือ ใส่เกลือ โอ้ย แมง
ปลาช่อน ก็ดูหาย
แม่คือบ่เอา
อย่าเพิ่งไปกวนมัน
ใส่ถุงเนี่ย พอได้ถุง
อุ้ย อันนั้นปลาอะไร ปลาหลดตัวนั้น อุ้ย ลาบนั่น ซับตัวลาบ
งมเอาเลยแม่ เขี่ยขึ้นมา
ลงมาสิ
จะเก็บดีหลาย
นี่แหละ เป็นตัวนั้นมา อยากจับตัวนั้นเนาะ
หำ อยู่บวกนี่ไหมหำ
เป็นมาเก็บตัวนี้ก่อน นี่ นี่
อยากจับตัวนี้
มันจะบ่เก็บตัวนี้บ่หลายดอก หันจะบ่พุ่มบ่มีแหยงห้อง
ใช่ หม่องนี้เป้งลงเลยนี่
บ่มีแหยงห้อง
เอาฮูเป้งลงเลยแล้วก็จับเอา บ่ยาย เอากระวิงนำเจ้าสอนออกก่อนแหม
โอ้ย สอน
ป๊าด อยู่หั่นก็เต็มอยู่
เอาลูก เอา นี่ เอาแม่ลูก เอาจับตีนลูก เอาเก็บปลามัน
โอ้ย แทนที่สิเทใส่สอบปุ๋ยโลดเนาะยาย มันค่ำ
นี่จังก็บ่ได้เอามา
เจ้าก็บ่บอกเนาะ พี่น้อง
งามงามมาเฮ็ดให้
โอ้ย จะเป็นงามคักงามแน่เนาะ เอายาย มันบ่ทันได้แล้ว จะล้างมือไปหยังนี่แหม มาเอาอยู่บอกนี่ก่อน แล้วมันสิแล้วแล้วนี่
เอาล่อนอยู่นี่ แค้นคาข่อยนี่ ตะเพ่ มานั่งนะ
พอละ ปล่อยน้ำใส่ซะ
นั่งรอบ
เดี๋ยวเราจะเอาบ่อนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอดูกันต่อ จ้า เบิ่งปลาเสียบธงลอยโอโลเอเลอยู่
เออ เออ ทับตีนเลยลูก ไปกินกับแม่นะ
เบิ่งดูครับพี่น้อง
กินกับแม่ไป
เอ้ย เพิ่นน่ะ มันกระโดดลงเองมันเลยน่ะ ดูครับ ดู
ตรงกลางจับมือนะ
ไป พี่น้องเพิ่นจะโตงามเด้อ โล 150 ผู้ใดสนใจบ่ครับ ส่งตะพง เดี๋ยวจะลงเฟซตะพง โล 150 คนวิทย์เอาไป 100 คนประชาสัมพันธ์เอาไป 50 บาท เอาค่าถ่ายคลิปเนาะ ห่วย
ขาดทุนวะ
โอ้ย ยาย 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 เอาปลาเสียบธง อุ้ย เอาปลาเสียบธงมาหน่อยยาย
บ่
ยายนี่ อันนี้ไม่ต้องเก็บแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ลงมาในนี้เองเลย แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นรถไปเลยบัดนี้ เอากวดๆ เอาตีนกวดๆๆ ลงมานี่หมดเลยยาย เออ เอาเฮ็ดดีเนาะ ยายเจ้าก็ลงมาซะ เจ้าฐานะที่เจ้าได้เลอะแล้วนะ ถ้าบ่เจ้าบ่ลงมามันบ่แล้วดอก เออ
เจ็บป่านี่
เอา เอ้ย ปลานี้ทำไมมันตายเร็วจังเลยอ่ะ อู้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ดอก
น้ำมันฮ้อน
ไม่ใช่ปลาเสียบธงไหมยาย มันตายเร็วไหม เออ นั่น
ปิดแบบนี้ ปิดเลย เสียม เสียมมาปิด ปิดคนเลย นี่ยกตัวนี้ เสียมเลย
เอ้ย พี่น้องมึงเด้อ พุ้นน่ะ พี่น้องมันแล่นลงไป
เอากวดมา เอากวดมาลงมือเลย
เออ กวดลงไปเลย พุ้นน่ะ ตัวใหญ่พุ้นน่ะ พุ้นปัก โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่คัก เนี่ย
พอแล้ว พอแล้ว บ่ลงแล้ว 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 เอาปิดหำ ก็กวาดมาตรงกลางออกเลย กินได้
จ้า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 ลูกมาเก็บปลาก่อน เออของอ้ายไม่ใช่เจ้าบ่ มันสิตีมันของอ้ายเนาะมันคือว่าเธอเว้ย อยู่ดีๆ
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู
นี่ของอ้าย
ปลามาหลายคักหลายแน่แท้
แม่บ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดหยัง
กดลาย
ใช่ แพ้วได้นอนบ่มื้อนี้
ชั่วโมงเดียว
หนูได้นอนไหม ไม่ได้นอนเลยเหรอ สะเบ้าสะเบ้า
ปลาจะกินให้ดีคืน
ยายพุ่นน่ะปรากฏตัวใหญ่ๆ ใช่
เก็บแล้ว
โอ้ย
สะอ่อนปานหมู่เพิ่นพี่น้อง มานั่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดให้ใจเพิ่นได้ให้จักโตสองโตพอได้ไปปิ้ง <laughs> บ่ได้เฮ็ดซอยเพิ่นดอก มานั่งให้
เจ็บเลยบ่อยากพัก
มานั่งให้กำลังใจเพิ่น
เป็นดอกค่ะมา มันก็เป็นเบิดให้บัดนี้เอา เอาเบิด
เอาเก็บเอา
อู้ยหลายครับมึงดูพี่น้องเพิ่นเอาไปเทกองอยู่ผู้เก็บก็เก็บ
ลงหนักเลยนะ นั่งเก็บไปกันที่ดูนะ กินกระต่ายเลยนะเอ้ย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 
อ๋อจะวิทย์เหรอทีนี้
เอาแม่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 
อีนางอีนาง
นั่งเลยนั่งยืนขึ้นยืนขึ้นลูกยืนขึ้นจะดิ้นตะกร้ายืนขึ้นลูกยืนขึ้นยืนขึ้น ยืนขึ้นลูกยืนขึ้นยืนขึ้นตะกร้า ไม่ได้ด่าเอาพ่อเอ้ย
อุ้ยพี่น้องปลากดใหญ่เบิ่งดู ตัวใหญ่ดีครับตัวนี้ซ้ำแขนล่ะครับ ตัวละ4 ขีดได้อยู่นี่
ไปล้างปลา
4 ขีดได้อยู่
ไปได้กระทุงปลา
โอเคโอเคครับพี่น้อง